คนนี้ไงครองสมบัติศิริฉายาเต็มๆ ส่องภาพน้องมีตัง ลูกอีกคนของอีฟ พุทธิดา หน้าตาคล้ายปู่ เสียดายอาต้อยไม่ทันได้เห็น อีฟ พุทธิดาคลอดลูกคนที่สอง น้องมีตังลืมตาดูโลกแล้ว สำเนาถูกต้อง ขาวจ้ำม่ำ สามีตื่นเต้น โพสต์รูปภาพแห่งความสุขขอแสดงความยินดีกับคุณแม่ป้ายแดง อีฟ พุทธิดา ศิริฉายา ลูกสาวของต้อยเศรษฐา ศิริฉายา ศิลปินแห่งชาติที่ได้คลอดลูกสาวน้องมีตัง เมื่อวันที่ แปด กุมภาพันธ์ ที่โรงพยาบาลสมิติเวช โดยสามีคอยเป็นกำลังใจให้ภรรยาไม่ห่าง จนคลอดลูกได้อย่างปลอดภัยทั้งคุณแม่และลูก ก่อนที่จะเผยภาพแห่งความสุข อีฟ พุทธิดาบอกเลยว่า ครั้งนี้คุณตาตื่นเต้นแบบสุดๆเพราะได้โพสต์รูปภาพเซตแฟชั่นคุณแม่อีฟ พุทธิดาอุ้มท้อง ด้วยชุดคู่สไปเดอร์แมนกับครอบครัว พร้อมเขียนแคปชั่นก่อนที่ภรรยาจะเข้าห้องคลอดว่า ครั้งนี้ป๊าป๊าจะไม่พลาดแล้ว ป๊าป๊าตั้งใจจะตัดสายสะดือให้ลูกนะ ถ้าหมอยอม เจอกันลูกรัก เจ้าหญิงของป๊าป๊า ครั้งหนึ่งในชีวิต เจอกันครับลูกมีตังงานนี้ครอบครัวอีฟ พุทธิดา เพื่อนๆ และชาวโซเชียล ต่างพากันคอมเมนต์แสดงความยินดี ที่น้องมีตังลืมตาดูโลก ทั้งยังสมบูรณ์แข็งแรงขาวจ้ำม่ำ